ให้อาหารปลาอยู่ครับ อยู่ที่พี่มาอยู่ครับ
ตรงไหนเขาเรียกอะไรลูกตรงเนี้ย
ให้อาหารปลาครับตรงนี้
ตรงไหนนะแต้ว
ที่ให้อาหารปลาครับ
ไทรงาม
ใจงาม
เดี๋ยวจะฉีกอีกห่อนึงก่อนลูก
ไหนมันมีปลาอะไรอยู่เนี่ยตรงเนี้ย
มันมีปลาอะไรยาย
<laughs> ไม่ต้องถามยายด้วยไม่ใช่ไม่รู้เหรอ
ปลาตะเพียนนี่
ปลา
ปลานิลนี่
นิล
ปลาตะเพียน
อือหือ
ปลาตะเพียน
เนี่ยแล้วไหนอาหารที่เราจะให้อยู่ไหนลูก
อยู่ในนี้
พาไปดูหน่อยเร็ว
เอาไปดูสิ
นี่ไงครับกำลังแกะอยู่นี่
อ๋อ
แบ่งคนละชิ้น
นี่
ให้แลมโบด้วย
เห็นไหม คาเวียร์ก็จะให้เห็นไหมโอ้โหซื้อมาเยอะแยะเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ตาลักอุ้มเวียหน่อย
ภารกิจให้อาหารปลาของเรา
มาแลมโบ
แลมโบด้วย
เอาไปโยนนะ
ครับนี่มา
แลมโบก็จะให้อาหารปลาด้วยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเก่ง
แลม แลมโบขอให้หน่อยสิ แลมโบเขาไม่กินนะเขาให้ปลาแลมโบดูหน่อยปลา
ไหน ไหนปลามันกินไหม
ไม่ต้องตีมือเห็นไหมลูก
โอ้โห เยอะเลยหมู เฮ้ อือหือ อ่ะ ไหน ไหนพี่เช่
โอ้ปลา
โอ้เหวี่ยงไปนู่นแล้ว
โอ้ปลา
อือหือพี่เวีย โหพี่เช่ขว้างไกลมากเลยนั่น อือหือ
นู่นปลา
ปลาแย่งกันใหญ่เลยน่ะ
ยังกันใหญ่เลย
อือหือ
ปลากินขนมปังปลาฝรั่ง
ไหนตาบอกว่าไงนะทำไมปลามันกินขนมปังปาเช่ ตารัตบอกว่าอะไรนะ
ตาบอกว่าปลาฉลามกิน
มันเป็นอะไรนะลูก
เป็นฝรั่งเสา
ตารัต เอามาจากไหนก็ไม่รู้
นั่นน้องแลมโบก็ดูปลา
โบอีกไหม
น้องแลมโบให้หมดแล้วรอดูพี่เจ้เอาให้กิน
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
มาดูครับผมข้างไกล
โยนไม่ไกลๆเลย น้องแลมโบก็เห็นปลากินอาหารด้วย
โยนกันใหญ่เลย น้าแต้วผู้นำทีมในการโยน
น้องแลมโบ
โอ
เห็นป้ลาไหมลูกน้องแลมโบเห็นปลาไหม
ชิ้นมันชิ้นใหญ่เกินไปเปล่า ต้องทำเป็นชิ้นเล็กกว่านี้นิดนึงนะ
ตัวนั้นไม่ได้ปลาดุกก็ไม่ได้กินเลยมึงเนี่ยอ้าปากอยู่
อันนี้
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาแล้ว
โอ้โหตัวมันใหญ่มาก
ปลาสวาย
นั่นต้องจับหลานดีๆเลยพี่หลานเลย
เอ้ยให้ตัวนี้อ่ะ
อือหือ
กินมาทันมูอ่ะ ไม่กินมาทันมูได้ปลานี่ตัวใหญ่
ฟิ
เออตัวนู้นเห็นเขาปากมัน นี่มันมาอีกแล้ว
โอ้โหน้าแต้วกำลังจะทำ
ไม่ทันอีกแล้วอ่ะไม่ทันเขาอีกแล้วอ่ะ
น้าแต้วกำลังจะ ทำยังไงโยนลงไปทีเดียวให้เข้าปากเลย
เออเดี๋ยวให้มันอ้าปากขึ้นมาอีกก่อนปากมันไม่เหมือนใคร
มันมารออยู่ตัวเดียวอ้าปากยังไม่ได้กินเลยตัวอื่นแย่งกินหมดเพราะมันตัวใหญ่ มันเคลื่อนไหวช้าเลยไม่ทันเขา อ๋อ
คิดได้ด่าวะ นี่นี่นี่ โอ้ย
ไม่ทันเขา
ไปเลยอ่ะ
ใกล้หมดแล้ว
มันมีปลาบึกขึ้นไหวช้าใช่ไหม
หมดแล้ว
เกลี้ยงแล้ว bye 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 ปลาลูก ปอเช่สำหรับวันนี้มาบอกลาคลิปก่อนเร็ว บอกลาคลิปก่อน
บอกลาคลิปก่อน กด subscribe กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย